ครั้งนะครับ กินกันไม่ลงนะครับมาขอแก้มือในระบบมวยตัดในระบบสากล นะครับเอาละครับโกศล สนว่ายังไง
อ่าก็เดินมาเดินทางมาถึงคู่เอ็นคู่ที่แปดครับขอเชิญทั้งคู่ทั้งสองเข้าสู่สนามครับผมขอเสียงตบมือเลยครับ แดงน้ำเงิน สวัสดีครับอยู่ผม IntharatFight ครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Street IntharatFight ครั้งที่หนึ่งครับคู่นี้ก็เป็นคู่ rematch นะครับเคยปะทะกันมากติกามวยไทยนะครับผมวันนี้มาแก้มือกันด้วยกติกาสากลนะครับผมทั้งคู่ทางขวามือชื่ออะไรครับ
เก้าล้านครับผม
เก้าล้านมาจากที่ไหนครับ
เด็กอ่าเด็กเด็กบางเขนครับ
เด็กบางเขนนะครับผมซ้ายมือชื่ออะไรครับ
โกศลครับ
โกศล มาจากที่ไหนครับ
นนทบุรีครับ
อ่านนทบุรีนะครับคู่นี้ก็กติกาสากลหนึ่งยกสามนาทีครับผมวันนี้ขอขอบคุณสถานที่ครับตลาดอันยุนบางเอกครับผมขอเสียงปรบมือครับ ทั้งคู่ชมนะครับ
จบนะครับกติการูปแบบมวยสากลหนึ่งยกสามนาที
มีแพ้การครับล้มไม่ซ้ำจังหวะสั่งหยุดสั่งแยกให้แยกครับผมไม่ต่อยท้ายทอยระวังศอกกันด้วยนะครับ
อ่า
นนทบุรีครับ พร้อม
ดูนะครับฝ่ายน้ำเงินเก้าล้านนะครับ ฝ่ายแดงโกศล คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งนะครับ กินกันไม่ลงนะครับมาขอแก้มือในระบบมวยตัดในระบบสากล นะครับเอาละครับโกศล สนว่ายังไง สนว่ายังไง เก้าล้านโอ้โห เอาล้าน ว่ายังไงเก้าล้านสถานการณ์เป็นยังไงเก้าล้านว่ายังไงโกศลโกศลได้ทีไว้ ว่า ว่ายังไงว่าเอาโดนโกศลยับซ้าย ยับซ้ายต่อยขวาต่อยขวาเอาโกศลยับขวาต่อยขวายับขวาต่อยขวา ยับขวา ยับซ้ายต่อยขวาโกศลว่ายังไงโกศล ต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้าย โอ้โหโกศลไม่ โกศลไม่ไปครับพัตนี เอา เอาล้านมายังไงเอาล้านต่อยขวาต่อยขวา เอาล้านต่อยขวาต่อยขวา ผมไม่หมัดขวา ผมไม่หมัดขวา ซ้ายเอาไปคัดขวาเอาไปคัดซ้ายเอาไปคัดขวาเอาไปคัดซ้าย โอ้โห โอ้โหต่อยซ้ายต่อยขวา เออ ไม่หลับ ก็ ยุติการชกนะครับก็ คู่นี้เป็น รีแมตช์นะครับ ก็ครั้งที่แล้วผลเป็นยังไง โอ้ตนนะครับก็ คู่นี้นะครับก็อย่างว่าเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เก้าล้าน ในรูปแบบมวยไทยวันนี้ก็มาแก้ตัวในรูปแบบมวยสากล